สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง มาครับมื้อนี้สิพาลงห้วยลงฮ่องครับ โอ้ยดังตาน้อยโพด
ปลาใหญ่พุ่นเด้หอยทั้งพุ่นน่ะ
พุ่นติดทั้งหลังก็ติดแล้วพุ่น
ปลาใหญ่มันขาดหลายไหม
มันขาดปลาถือหรือว่าขาดตอนปลด <laughs>
ขาดตอนกู้
ถือปลาเนี่ยสนน้องเหยียบใส่ขี้ตมเนี่ย เอามาเบิ่งครับพี่น้อง ดะผมเบิ่งจากตาด่างแล้วนี่ ประมาณปลากี้เดือดแล้วครับถือตัวทอดสองนิ้วแล้วครับ สิแม่นลูกปลานิลน้อยปลาตะเพียนน้อยล่ะสิถือกอยู่ดอก เอาลองเบิ่งผล ผลลัพธ์ที่ได้นะครับตอนสุดท้ายครับผม
เปลี่ยนชุด บ่แล้ว เอ้ยของใจกี่เข้าใจ ไป
<laughs> เอาอีหลี เดี๋ยวสิว่านให้นี่ <laughs>
ก็บักหอย
แค่ พุดโดดดัง เอาว่า น้ำก็เหยียบมา เขามาอาบน้ำมาได้ด้วย
หัวพอดีได้อาบน้ำอาบน้ำสอง
เปลี่ยนบ่
เย็นกำลังพอดี
มันรอ
ทีนี้
เอ้ย ดึงๆตังๆมาเลย เออเออน้ำกัดอ่า เรียกบอกหอย หอยไหลดิ อุ้ยอุ้ยตกใจปาดแลนต่ำขา
หากินยากอยู่ป่าละ หลายอยู่
ฮึบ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 ยอยอ ปลาควายล่ามครับ บ่ได้เลี้ยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ ควายล่ามตัวใหญ่อยู่ เนี่ยเนี่ยอู้ควายล่ามตัวบางแง่ครับ เนี่ยเนี่ยโอ้มีคู่ตัวใหญ่เลย พูดครับกำเต็มมือเลย มีใครมีใครว่าวะตัวนี้เดี๋ยววะ เออ
เอาตัวนี้เนี่ย
อยากพ่อรุ่นนั่นไหม
มันหลุดมันหลุดไอ้ด่างลงไปตัวนึงเด้
อ๋อนี่ไหม โอ้ตัวใหญ่เลยครับ เฮ้ย อย่าเด้ออย่าเด้อใจเย็นๆอย่าเฝ้าโดน ก็เสียบ โอ้มันบดสำแดงซื่อๆบดสำแดงเลียดซื่อ
เห็นตาแห
เอ้าวัดแหไรปลา นี่แหละผลพลอยได้ ปฏิทีดังซื้อกับว่าคือ
ดังนี้บ่ขาดน้องได้จิบ ถ้าดังนั้นบ่ขาดก็จะได้ตัวใหญ่หลายอยู่เด้
เออดับแนว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยด่างกูเกี่ยวเฮ้ยเฮ้ย ปาดวันไปยี่สุก ไงพูด โอ้ดอกในฝนเวียนไล่ออกมากวะ อยู่ในป่าอีดี
เขาฟังเหมือนยังวะ
อืม
ปลาบ่ปลาบ่
ตัวนี้ไงครับ
ปลาให้กูหัว
บ่ฟ้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกกหัว โอ้ ยัง ไปเข้าเบิ่งผลงานร่วมครับหรือว่าสิเฮ็ดต่อก็ยังบ่แน่นอนครับผม แต่ว่าผู้บ่าวแนวว่ายังบ่ทันได้ยอมว่าซั่น ผู้บ่าวแนวยังบ่ทันได้ ตะเพียน นี่ครับผลงานครับผม ได้หลายอยู่เด้ล่ะ
กดเอาเนี่ย
อ๋อนี่ก็มานี่ครับเดี๋ยวปลดปลาจักตัวนี่
สาม
สามตัว ตัวนี้อยู่ข้างล่างครับเดี๋ยวปลดปลาแป๊บนึงครับ
ครับบ่ฮู้ว่าวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ ที่ห้าที่หกก็สิไปแล้วล่ะเดี๋ยวเบิ่งเพราะว่า ผมมาแตะด่วนนี่ผมมาได้สองเดือน เดี๋ยวผักกาดเลย ช่วงผมมานั่นขาย
นะตอนรับครับตอนเข้าสู่ในครัวของเราครับพี่น้อง
โอ้ยผมเห็นเขาตัดให้ความ
โอ้หวัดไข่ว่ะ
ไปหวาน
ไข่ชุดตัวเลยบ่นะ
ไข่แม่
บ่แม่นช่วงนึงเขาตัดให้อยู่แต่ว่าช่วงหลังๆมามีแต่เจ้าของมาตัดเอง
ป๊าดปิ้งแต่เสียบทีนี้
ย่างย่างย่าง
น่ะ
เพราะว่าคนงานมันบ่มี
ยังทันตี
ตัวใหญ่ๆเอามาย่าง
น่ะ
แต่
โอ้
งานข้าวโพดงามกับพ่อ
เบียเอาแต่ไข่ออกเนาะโทษละ
เอาน้ำผู้ใดล่ะ
เฮ้ยว่าเปลี่ยนเมนูเถอะ
เอาก็เอาไข่ออกมาหมกตัวนั้น
แม่นบ่เออ
หมกไข่
เอาเอาเอาสัน
บอกน้ำยายเหมียว
อันใดน่าละไอ้หน้าดีก้อยอ่ะ
ตะกี้บอกน้ำยายจุกยายจุกก็เฮ็ดมุน
เอาไข่ออกมาหมก
อืม
ตะกี้เราเฮ็ดมุนเราเฮ็ดมุนโพด
สิได้อีกเมนูทีเดียวนี้
ซ้ำหมอเนาะผมเลย
อ่า ได้หลายเมนูแท้
โทรว่าพามาหายายเหมียวยายเหมียวใครอยู่มาตัดข้าวโพด
เอา
พ่อเห็นไข่ปลาเปลี่ยนเมนู
ได้มก ไข่ปลาน้ำต้น
เราเอากระไฟมาดูที่ใด
โคตรแซ่บ ยายดีเล่าให้เฉพาะลูกค้า ประเภทข้าวโพดงามถึงกับของยายดีแล้วมันงาม แต่ว่าเราเห็นเราเห็นเรียนแต่เหลียงเราบ่มีขาว เอาบ่ได้ดอกมันลูกค้าประจำเรา ผมสั่งน้ำยายเหนียวเดี๋ยว ลูกสาวเล่าอะนะ เกี่ยวเฮียบุญเหนียวจัด ช่วงผมเอาน้ำบ่มีวันดอกมีแต่เกียร์เดียว ส่วนมากมันหลอ
ตัวนี้สับเสร็จเรียบร้อยครับผม ตัวนี้ผมสับที่จะทำก้อยครับทำลาบครับ ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็น เนื้อแล้วก็ไข่ปลา ไข่ทั้งนั้นเลย ผมก็จะมาทำ ห่อหมกครับหมกเล็กๆหมกไข่ปลาครับ เครื่องของเราก็มีเนี่ยฮะ มีต้นหอมมีข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูดครับผม เข้าสู่กระบวนการต่อไปเลยครับ ใกล้แล้วครับ
แล้วนั่งกับคุณเกียร์เงี้ยเร็ว
ว่ามันส่องไฟสว่าง
เรียบร้อยครับผมนี่
ข้อยว่าจั่งซั้นล่ะข้อยว่าสิเบิ่งหนังตอนนั่นหนังอิหยังก็สะใภ้จ้าว
เขาสิเบิ่งบอล
ติ มื้อนี้บอลติ
บอลไทยได้นี่มื้อนี่นัดชิงนี่นี่ก็อินโดได้นี่
ป๊าด บ่บ่เราเปิดเบิ่งผู้เดียวเลาติคัน
มาพี่ อันนี้เป็นมกมกไข่ปลาครับพี่น้อง บ่เป็นขี้ไข่ครับเด้
เอิ้นมาพร้อมเด้อนะ
เดี๋ยวเสร็จสำเร็จแล้วเราค่อยมาร่วมวงกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เอาอันนั้นซุกไปวัด ไข่ ผักมันอยู่ไก่มันบ่มีนี่เด็ก มันอยู่ไก่เก็บมันอยู่คือเก็บ
มาครับพี่น้อง กับข้าวเราพร้อมแล้วครับนี่
เออคนละมือสองมือ
คนละมือสองมือ
แล้วคนละมือ
ก้อยปลาครับ ตำบักหุ่งกับเบ้ยหน้าตา กินข้าวทงนำกันครับ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
เอาเขามา
พ่อแม่พี่น้อง
เอาทางนี้ เอาทางนี้เจ้า
เก็บสิ่งเลี้ยงเลย
โอ้มืออื่นเขาเผาทุกคน มืออื่นเขาไปหาเงินอีกก็อยากรู้เลย มือที่ไปทำ อืม มืออื่นสิไปหาเงินก็โอ้โห
มาถ่ายเล่นนวดกัน
มันมีคน
โอ้หนูมันคือทำได้ไวเลยครับ
เหี่ยว
ขึ้นทั้งเทิงหุ่นไหมมันบริการทั้งแต่ การมาจะยอดหุ่นไหม